EP 3 อุปกรณ์ที่ใช้ได้ เอามาใช้กันนะครับ ก็มีคอมันหัวมันหลุดนะฮะ แล้วก็ต้องตัด ทำห้องใหม่ ต้องแลแบบ ต้องดามหัว ดามไม้ ดามคอใหม่ ทำใหม่หมดนะฮะ แต่ซึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกันขั้นตอนต่อไปนะฮะ EP 4 ฝากกันด้วยเลยนะครับ พอเสร็จแล้วกีตาร์ตัวนี้มันจะรู้อยู่ยังไง ลิ้นรั่วนะครับ <laughs> ลิ้นพันแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับผม